คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเล่อยเปื่อยนะครับ อ่านะครับนะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำที่ Re Skill Re Status ฟรีนะครับเน้นคำว่าฟรี <laughs> อ่านะครับพอดีมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าจานจานจาน ที่ Re Skill Re Status อยู่ตรงไหนนะครับโอเคนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าตรงนี้เป็นที่ Re Skill และ Re Status ฟรีนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับนะ เงื่อนไขที่ว่านี้ก็คือคุณต้องเป็นอาชีพคลาสหนึ่งนะครับและก็ถ้าเป็นพวกกลุ่ม Exclusive Job นะครับ Exclusive Job คือ อ่า Super Novice นะครับมือปืน อ่า Gunslinger นะครับ เทควันโด อ่าหรือนินจานะครับ พวกนี้ ต้องเลเวลไม่เกินห้าสิบนะครับถึงจะรี status กับ skill ฟรีได้นะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคลาสธรรมดานะครับพวก Merchant Thief Archer Swordsman นะครับ Mage นะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับสามารถรีได้ ถ้าถึงเวลเก้าสิบเก้าก็ยังรีได้ครับถ้าเป็นคลาสแรกนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถ สร้างรูปแบบการเล่นได้นะครับแล้วก็มีเทคนิคนะครับซึ่งผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าคุณอยากจะสร้าง Priest support ขึ้นมาแต่ว่าช่วงแรกคุณไม่มีปาร์ตี้หรือไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ หรือไม่มีตี้ให้ดูด ผมแนะนำว่าคุณสามารถเล่นเป็นอโคบูได้ก่อนนะครับ เล่นเป็นอโคบูพอถึง job ห้าสิบนะครับคุณค่อยมารี status รี skill นะครับเพื่อที่จะเล่นเป็นสาย sup แท้ได้นะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนอาชีพนะครับนะ ทำอย่างนี้ได้ครับหรือแม้แต่อาชีพที่ ดูด only อย่างเช่นอาชีพ Alchemist สายทำยานะครับ สาย Alchemist ทำยาคุณสามารถเล่นเป็น Merchant ธรรมดานี่แหละนะครับเล่นจนเวลเก้าสิบเก้าเลยก็ได้ เสร็จแล้วคุณค่อยมารี status นะครับพอรี status เสร็จแล้ว คุณค่อยไปเปลี่ยนอาชีพแล้วก็เก็บ job อีกนิดๆหน่อยๆเพื่อใช้ skill ทำยาได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่ง ทำให้สามารถที่จะเก็บเลเวลได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับนะถามว่ารี skill รี status ตรงไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอีสุดนะครับอยู่ที่เมืองอีสุดคุณก็เดินขึ้นมาเลยครับ เดินขึ้นมา มันจะอยู่เป็น เอ็น พี ซี อยู่ตรงกลาง map เลยนะครับ อยู่ตรงกลาง map เลย ซึ่งถ้าใครจะมารี skill รี status ฟรีเนี่ย คุณต้องทำน้ำหนักให้เป็นศูนย์นะครับ โดยการฝากของกับคาฟ้าซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หรือขายพวกขยกขยะนะครับ ก็มี เอ็น พี ซี ที่สามารถขายขยะได้เนี่ย คุณก็ขายของได้นะครับนะ ทำน้ำหนักให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็มารีกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ นี่เขาจะบอกว่ามีเงื่อนไขบางประการในการที่จะรีเซ็ต skill แล้วก็รีเซ็ต status นะครับ ก็คือนี่เขาจะบอกว่ามี Swordsman Archer Magician Thief Archer อันนี้ Aco นะครับ อันนี้ Archer แล้วก็ Merchant นะครับ รีได้แบบไม่จำกัดเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Exclusive Job อย่างเช่น Taekwondo Solinken Ninja นะครับจำเป็นต้องมีเลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ เท่านั้นนะครับนะค่อยรี status แล้วก็รี skill ได้ฟรีนะครับ เน้นคำว่าฟรีนะอ่าอ่ะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าจะรี skill รี status ได้ยังไงนะครับนะ ส่วน เอ็น พี ซี รี skill นะครับไอ้รี status นะครับ ที่ใช้หินนะครับ ที่ได้จากใน Cash Shop นะครับนะเอ่อที่ต้องซื้อจาก Cash Shop รู้สึกว่าหินตัวไหนนะ เอาเป็นว่าเมื่อผมไม่แน่ใจว่าเขาออกยังนะครับ หินรีหินรีอ่ะไม่เป็นไรนะครับนะ คือรี status เอ็น พี ซี มันจะ มันจะเข้ามาเป็นช่วงเทศกาลครับ เพราะฉะนั้นต้องรอนะครับ ต้องรอ แต่ว่าถ้าเป็นคลาสหนึ่งนะครับ ก็สามารถรีได้ทันทีอย่างที่ผมบอกแหละว่า สมมุติว่าคุณจะเล่น Priest sup แต่ไม่มีตี้ คุณสามารถเล่นเป็นบู๊ก่อน แล้วค่อยมารี status ก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็น Priest ได้นะครับนะ ก็ค่อยอัพ status เป็นสาย sup ทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ หรือจะเล่นเป็น merchant จนเวลเก้าสิบเก้าเลยนะครับ เสร็จแล้วค่อยมารี status นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Alchemist แล้วก็ไปใส่ status สายทำยา ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแล้วก็แนวคิดที่ว่าทำไงถึงจะเวลได้เร็วแล้วก็คุ้มค่านะครับนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลามาไลฟ์สดนะครับ เราจะไลฟ์สดเรียกได้ว่าเกือบจะทุกวันนะครับนะ ช่วงนี้น่าจะไลฟ์ทุกวันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆทุกวันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไร แนะนำว่าให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับนะไม่ต้อง inbox แฟนเพจนะครับ เพราะว่าข้อความเยอะมากผมตอบไม่ทันละนะครับ ก็ คำถามไว้ใต้คลิปเลยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยตอบนะครับนะหรือมีใครที่สามารถตอบเพื่อนๆได้ก็ช่วยกันตอบได้นะครับนะแล้วก็ผมก็มีกลุ่ม แร็คนาร็อก เป็นของตัวเองนะครับก็ผมก็เป็นแอดมินนะครับก็สามารถที่จะไปถามในกลุ่มได้นะครับนะ โอเควันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ